นี่แมวแจง
ว่าไง
วันนี้เราจะไปทำอะไรกันดีได้ข่าวว่าคนเลี้ยงเขาจะออกไปข้างนอกฝากฝังบ้านไว้กับเราด้วย
ตอนนี้ฉันหิวข้าวแต่ฉันมานะฉันยังคิดไม่ออกไปกินข้าวก่อนแล้วกัน
จะไปด้วย โอ้ยมันเละเทะหมดเลยอะดิ
ฉันมีแรงแล้วล่ะตอนเนี้ย
<laughs> น่าเกลียดเป็นแมวที่น่าเกลียดมากแล้วฮีฮี
<chuckles>
ไปไปเฮ้ยไหนดูซิโอ้แมวน้อยจ้าเดี๋ยวฉันจะออกไปข้างนอกหน่อยนะฝากดูบ้านด้วยนะจ๊ะ
อะไรเหรอ ไปเลยไปเลยไม่ต้องรีบกลับนะไปเลยไปเล้
ไปเลยไปเลย ฮู
ย
วันนี้พวกเราสองคนมาเป็นแมวใช่ไหมล่ะฮะ
เฮ้ย ใช่แมวปางเฮ้ยพวกเราบ้านหลังนี้เนี่ยเป็นของเราเรียบร้อยแล้ววิ
วู้ฮู้ฉันเริ่มจากชั้นวางของก่อนเลย
ก่อน ฉันนี่เลยตีนี่ฉันจะกินเอออุ๊ยอาหารเม็ดกระจายเต็มเลย
นี่หู เอ๊ะพี่ชายดูโอ้โห
อะไรเหรอ
ฉันพังบ้านฉันพังบ้าน
ฉันก็พังบ้านเหมือนกันอันเนี้ยมันคือของขอ๊งฉันตอนนี้เนี่ยเรายังเป็นแค่แมวเด็กอยู่นะแต่ถ้าเรา
เอ ใช่
มีพลังงานมากกว่านี้เนี่ยเราอาจจะเป็นแมวที่โตขึ้นก็ได้ตอนนี้ฉันกำลังพังแท่นซูชิอยู่เธอมาดูดิมากินด้วยกันเปล่า
เอ้ยฉันขอกินด้วยดิงับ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 โอ้โห
กินเลยกินเลย
สวบสวบโอ้โหอร่อยโคตรโอ้ย bean bag
ทีวีนี่มันเป็นไอ้นี่ด้วยอะ Rick and Morty แต่ว่ามันต้องเป็น level 7แน่ฉัน
เฮ้ยฉันชอบ
level 3อยู่เลยอะ
ฉันเลเวล4อะดิเดี๋ยวฉันฆ่า bean bag กันดีกว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมือว่ะมันมือว่ะเฮ้ย
โอ้โฮ นี่รูปแมวอื่นไม่ใช่รูปฉันฉันจะทำลายมันให้หมด
อีแหละอีแม่โหมันมากเลยพี่แจงบอกเลยว่า
พังพัง
ในห้องน้ำมันก็มีนะ
ทุบให้ เราต้องพังของให้ได้มากกว่านี้ ฉันอยากพังบ้าน ฉันอยากพังทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะว่าแม่ไม่รักฉัน แม่ไปรักแมวตัวอื่นน่ะ
แม่ไม่รักแม่ไม่รักพังของพังของอีแน่อีแน่
เฮ้ยแม่จะกลับมาแล้วหรือเปล่าอะ
เฮ้ยไฟไหม้ไฟไหม้ว้าย
อะไร
นี่นี่เธอลองพังนี่ดูดิเตาอบอะไฟไหม้ใหญ่เลย
จริงเหรอไหนอะไหนอะ
เนี่ยพังพังพัง
มันไม่มีแล้ว
นี่นี่นี่เตาอบอันนี้อันนี้ไมโครเวฟเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะเตาหลอมเนี่ยเตาหลอมเนี่ยเอ้ย
อะไรไหน ว้า
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
วไฟไหม้จริงด้วย
ไฟไหม้
แม่ต้องด่าแน่เลยฉันว่าฉันต้องรีบพังแล้วถ้าแม่มานะฉันจะกัดแม่ให้ด้วยแน่
เอ๋บอกเลยว่าตอนเนี้ยฉันมีพลังแกร่งกล้าแล้วถึงแม่จะกลับมาฉันก็ไม่กลัวแล้วล่ะฮ่าฮ่าฮ่า
เราจะสู้แม่เหรอ
ใช่มาดิแม่เฮือโอ้ข้างนอกนี่มันยิ่งใหญ่จังเลยอ่ะ
เป็นไงเป็นไงเธออยู่ไหนอะ
นี่ไงฉันอยู่หลังเธอเนี่ย
อ๋อตัวสีเธอมันไม่โดดเด่นเหมือนสีฉันน่ะฉันก็เลยมองไม่เห็นน่ะ
อะไรแต่ว่าพี่ซีเหรอ
เฮ้ย
นี่มันอะไรอ่ะ
ตรงนี้มันมีเสียมด้วยฉันพังเสียมอยู่อันนี้น่าจะเป็นรถของเล่นที่ขึ้นสนิมแล้วอะแต่ฉันว่ามันพังได้นะอีอีอีแน่ฟลามิงโก้ฉันก็จะพังอีแน่
เออฉันเอาด้วยเอ้
อันนี้คือขี้หมาข้างบ้านหรือเปล่าเนี่ยไอ้ก้อนสีน้ำตาลเนี่ย
เฮ้ยแต่ว่าหนูยังไม่มีพลังแก่งกล้าขนาดนั้นอะ
อุ๊ย เฮ้ยมันขี้จริงๆด้วย
ใช่เหรอ
ฉันว่าอื้อฮือตัวฉันเหม็นไปหมดแล้วตอนเนี้ย
แหวะแหวะ เดี๋ยวฉันพังของอย่างอื่นแล้วกันนะนี่อย่างเช่นแจกันแล้วก็โต๊ะในสวนฮ่าฮ่าฮ่าแม่ร้องไห้แล้วฮ่าฮ่า
ลูกๆจ๋าอยู่บ้านน่ะดูแลบ้านแม่ด้วยนะดูแลบ้านดีๆนะได้เลยครับแม่เดี๋ยวผมจะดูแลให้อย่างดีเลยครับแม่เหมียวเหมียว
ได้ครับ ได้ครับ แมว นี่เราหัวใสหมดเลย ฮ่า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 แม่ไม่รู้
พังให้หมดเราจะพังให้หมด
แม่ไม่รู้ว่าเรามีความแบบเลวขนาดเนี้ย
โอ้โฮ ใช่อุ๊ยโอ้โฮนี่มันของเล่นที่แบบฉันชอบมากเลยอะมันคือ
ใช่ใช่ใช่
ราวตากผ้าเราพังราวตากผ้าได้ด้วยฉันหิวแล้วอะฉันกินข้าวก่อน
เหมือนกันเลย อีหูฉันเอาผ้าออกหมดเลย
เฮ้ย เหมือนแม่อะจะเห็นด้วยนะแม่บอกว่าโอ้โฮตายแล้วผ้าของฉันผ้าของฉันต้องซักใหม่อีกแล้วมันเละหมดเลย
ฮ่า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 
แม่รู้ได้ไงอะโอ้โฮแม่มีตาทิพย์เปล่าเนี่ย
นั่นน่ะดีนั่นน่ะดีเฮ้ย
เออเห็นแม่บ่นอยู่ตลอดเวลาโถ่เอ๊ย
สระน้ำอ่ะสระน้ำสระน้ำจุ๋ม
เล่นได้เปล่าฉันอยากเล่นด้วยอะ
จุ๋ม เล่นได้มันไม่ลึกเธอเข้ามาเลยจุ๋ม
วู
จุ๋มฮู้
้
มันมากโหเบื่อแล้วทำลายทิ้งได้ปะต้องเวล 9ก่อนนะดิ
ฮะ
รอแป๊บนึงนะฉันกำลังพังนี่สไลด์ดื้นปึ้
ฮะ
งฮ่าสไลด์ดื้นพัง
คือ อะไรคือสไลเดอร์น่ะศัพท์บ้านไหนอะศัพท์บ้านไหน
สไลด์ดื้นไงอ่ะฉันขอลองพังหน่อยแล้วกันนะสระน้ำอีอีอีไอชิไอชิไอชิ เฮ้ เฮ้ยบนหลังคาก็มี
อะไร ฮะ
เธอขึ้นบนหลังคาดิขึ้นมาขึ้นมา
ฉันขึ้นไปด้วยดิ รอฉันด้วยรอฉันด้วยฉันรอขึ้นไปด้วย
โอ
เหมีย้วเหมียวเหมียวเหมียว
แมวแมวมานี่เลยแมวแมว
มาแล้วโอ้โฮ
ดูดิที่เนี่ยมันเป็นเมืองใหญ่มากเลยนะ
โอ้โฮของเล่นเต็มเลยมันมีอุ๊ยตึกนั้นเนี่ยน่าพังของชะมัดฉันว่านะเราน่าจะไปฝั่งนั้นได้อะ
ใช่ เฮ้ยฉันเห็นประตูหน้าถ้าเราเกิดว่าเรามีกำลังมากพอเนี่ยฉันคิดว่าเราน่าจะออกไปครองโลกได้นะพี่แจง
เออเอาดิเดี๋ยวฉันจะไปพังบ้านฝั่งตรงข้ามก่อนด้วย มันต้องเท่าไรอะมันต้องแข็งแกร่งประมาณไหนถึงจะพังได้อะฉันพังประตูรั้วไม่เห็นได้เลย
นั่นน่ะดี ฉันก็ไม่แน่ใจแฮะ
โอ
งั้นเราต้องทำลายของในบ้านให้หมดก่อนแล้วกัน
้ อันนี้เนี่ยมันมีสไลเดอร์ที่ใหญ่กว่าของเราด้วยนะบ้านแม่อะโอ้โฮยังไม่ใหญ่ขนาดนี้เลยอะอันนี้เป็นสไลเดอร์เด็กฉันพังก่อนเลยแล้วกัน
เฮ้ย เฮ้ยแมวแมวหนูมีหนูมีหนูมีหนูอยู่บนนี้
นี่ระเบิดระเบิดมันเลย
มีหนู น่าไอ้หนูบ้ากัดกัด
กัดนี่แน่ เอาฉันเอาอันใหญ่เลยมาอันใหญ่ก็อันใหญ่
เริ่มจากอันกลางแล้วก็อันใหญ่นะโอ้โห
อุ๊ยอันใหญ่ฉัน ไม่ได้ อะ พังให้หมดพังให้หมดทรายกระบะทรายก็พังให้หมด
ใช่ใช่ใช่ ฮ่าฮ่าต่อไปเราจะไม่เป็นแมวบ้าเราจะเป็นแมวที่ครองโลก
ฉันพังจนมือฉันเจ็บไปหมดแล้ว
ฉันด้วย แต่ว่ามันสนุกนะ
ใช่มันสนุกมาก
ฉันพังจนฉันรู้สึก
มันคือการทำลายข้าวของ
ปลดปล่อย ฮ่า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  ดึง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 
มาๆๆเฮ้ยดูเท้าแมวดูข้างใต้อย่างน่ารักเลยอะ
<laughs>
เฮ้ย สวัสดีเพื่อน
เฮ้ยทำไมมีรถจอดบนนี้ด้วยอ่ะแล้วนี่คืออะไรเนี่ย
นั่นน่ะดิมันมีรถอะไรอยู่ข้างบนเนี่ย
ฉันขอลองขับหน่อย
ด้วย 12หมดเลยไม่ได้ฉันโดดแล้วนะ
ในสองฮึบ แปะ
อา
เออ ในเมื่อเราพังข้างนอกไม่ได้เราเข้าไปข้างในกันเถอะ
ตกข้างหลังบ้านมันหมดแล้ว
เฮ้ยขบวนมีห้องเปิดอยู่เหมือนเจ้าของเขาจะลืมล็อกนะ
จริงเหรอไหนไหน อาแมวป่วนเมืองพังบ้านเอาให้ยับ
<laughs> เนี่ยเริ่มจากส้วมเลยว้ายน้ำแตก
อา พังแล้วก็หนีห้องนอนเป็ดด้วยฉันจะพังเตียงฉันจะพังทุกอย่าง
อุ้ยฉันเอาด้วยฉันเอาด้วยบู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 
เฮ้ยพังที่นอนแล้วมันเป็นรูปรอยข่วนด้วยอะดูดิอย่างเท่อะ
ใช่ ห
เหมือนฉันฝากรอยูเท้าเอาไว้ให้เจ้าของบ้านหลังใหม่อันนี้เขาไว้อะ
เฮ้ยข้างในมีกระดูกด้วยอ่ะในตู้อ่ะเอ้ย
เฮ้ยมีกระดูกเฮ้ยหรือว่าเจ้าของเก่าเขาจะตายไปแล้วอะ
นั่นน่ะดิเดี๋ยวฉันจะพาไปสู่สุคตินะ
อ๋อไม่น่าล่ะ
ตุบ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 
เฮ้ยอันนี้แอบน่ากลัวนะเนี่ยบางทีประตูห้องเปิดทิ้งไว้เพราะว่าเจ้าของเขาอาจจะตายกลายเป็นกระดูกอยู่ในตู้แล้วก็ได้
ใช่ ฉันไม่น่าเลยเรามาเจอเรื่องสยองซะแล้ว
เออ มันฉันพังเป็ดด้วยหัวหลุดออกมาหมดแล้วเนี่ย
ฉันอยากรู้จังตู้นี้โหเหมือนจะมีแค่ตู้เดียวนะที่เจ้าของบ้านโดน ฆ่าหั่นศพอ่ะ
เออแต่เขาไม่น่าหั่นนะเพราะว่ากระดูกมาเป็นโครงเลยอะ
หั่นแบบหั่นเฉยๆไงเฮ้ยมีทีวีอยู่ตรงนี้ด้วยอ่ะ
กระดูกเป็นเล้ง
เออฮ่าฮ่าฉันพังระเบิดหมดเลยนี่
ว่าไง
ฮีเตอร์ฉันก็ไม่เอาเอาไว้นะ ชั้นหนังสือนี่ฉันก็ไม่เอานะเพราะว่าอะไร
ฉันพังด้วยฉันพังด้วย ทีวี พัง
ฉันไม่อยากเรียนฉันเป็นแมวฉันไม่ต้องเรียนฉันจะเรียนทำไมอ่ะฉันก็พังให้หมดเลยดิถูกปะ
ทำไมเหรอ ใช่ที่ฉันคิดรอบนี้ก็คือเราจะพังรถ
โอเคงั้นเราเริ่มจากคันสีขาวนี้เลยดีกว่ามา
มา
เยี่ยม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  โอ้ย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  ระเบิดหนักมาก
ใช่รถระเบิดดังตั้มเลยอะเมื่อกี้
ปุ้งฮ่าฮ่าฮ่า
โอ้โฮ สะใจอะ
สุดยอดอ่ะ
เฮ้ยแมวปาง
อะไร
เธอเห็นตรงนั้นเปล่า
อะไรโอ้ อะไรอ่ะ
ตรงนั้นมันไปเวล13
หุยแล้วเหมือนตรงนั้นจะมีสวนสนุกด้วยนะดูด
เฮ้ย
ิ
แล้วเราต้องรีบเวล13เร็วๆถ้าเราเวล13เนี่ยเราจะออกเผชิญโลกกว้างได้แบบ
โอ้
ใหญ่กว่านี้
โอเคงั้นเดี๋ยวเราพังรถให้หมดกันเถอะ
ใช่ฉันพังรถให้หมดก่อน
ฉันด้วยฉันด้วยชิบชิบ เอือง
เดี๋ยวฉันจะขึ้นไปพังรถข้างบนด้วย ฉันจำได้ว่าฉันเห็นอยู่หนึ่งคัน
ฉันด้วย
ฉันจะเอาให้ราบ
ฉันด้วย
มามามาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา เอ๊ไอเสาเนี้ยพังได้ไหมนะฉันว่าเสานี้มันก็น่าจะพังได้อยู่นะ
พังได้แหละมั้งเรามาเราช่วยกันช่วยกันหนึ่งสองสามบอ้กโอ้โหโอ้ยโอ้ย
มามาเร็ว โอ พังแล้วฮ่าฮ่า
ว้ายมันล้มแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบทับเราแน่นี่แน่นี่แน่
เอารถอีกคันเอารถอีกคันนึง
ไอ้รถ
กัดมันกัด
ปู
เออวู้ฮู
ฮ่า เหมือนจะมีอีกหลายโซนเลยนะที่เราอ่ะยังไม่ได้พังนี่ดันลงไปด้วยนี่ไอ้
้ เป็นไงโซนใหม่แต่ว่าเรายังพังอะไรให้มันเยอะไม่ได้นะฉันคิดว่าตอนนี้เนี่ยเราจะต้องเริ่มเก็บ level ความเก่งกาจของเราแล้วล่ะแล้วเดี๋ยวครั้งหน้าเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาพังที่นี่กันให้ราบยิ่งกว่าที่ผ่านๆมา
สุดยอดอ่ะฉันรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็อยากจะพังดีๆแล้วสิ
ก็อยากพังเหมือนกันถ้าอย่างนั้นเนี่ยเอาเป็นว่าเดี๋ยวครั้งนี้ฉันไปพักก่อนนะเพราะว่าตอนนี้มือฉันเจ็บมากฉันพังทุกสิ่งทุกอย่างไปคือแบบ
อืม ใช
มือหรือเหล็กก็ไม่รู้
่ อุ้มมือแมวของฉันมันเปื่อยหมดแล้ว
ใช่มือฉันก็ไม่ไหวแล้วเหมือนกัน
งั้นเอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมที่จะ
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับพวกเราสองคนด้วยนะคะและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะเวลาที่เราลงคลิปเนี่ยจะได้ไม่พลาดกันนะคะ
ใช่แล้วครับผมสำหรับวันนี้พวกเราทั้งสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าไปนะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย เหมียว